พีคอยากจะเป็นแค่ ดาราเด็กหรือว่าอยากจะเป็นนักแสดงที่ดีณตอนนั้นเราก็คิดว่าตั้งใจแสดงมากเลยอย่างเต็มที่แต่ถามว่ามันดีได้กว่านี้ไหมมันดีได้กว่านี้อีกเยอะมากผมอยากจะเป็นที่ยอมรับด้านการแสดงไม่ใช่แค่ว่าเพราะว่ารู้จักพีคจากเรื่องแรกนี่ณตอนนี้ก็คงอยากจะมีผลงานที่ดีที่ทำให้ทุกๆคนรู้จักพีคแล้วก็อยากให้ทุกคนยอมรับในการแสดงของเรา
อืม อืม
คือบางทีการทำงานในวงการบันเทิงมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราสามารถอยู่กับมันได้ด้วยตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยและการมีเขาเหล่านั้นแหละเขาคือคนที่ถ้าไม่มีพวกเขาผมคงจะถอดใจไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวันบันเทิงทอล์กก็อยู่กับเจ้าแสนแก้วหรือว่าน้องพีคภีมพล
ครับ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นว่าเข้าวงการตั้งแต่อายุ16
ใช่ครับเล่นซีรีส์เรื่องแรกตอน16ครับ
เป็นยังไงมั่ง อืม
คือที่จริงก็เป็นคนที่ขี้อายตั้งแต่เด็กเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่
อืม
แบบจะคุยกับคนแปลกหน้าหรือว่าจะไปซื้อของอะไรเงี้ยก็มีความแบบไม่อยากจะ interact กับคนแปลกหน้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม
พอจะมาเข้าวงการที่บ้านก็จะแบบ ตกใจนิดหน่อยว่าเฮ้ยขี้อายแบบนี้จะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็เราก็ต้องสู้ไปกับมันอะไรเงี้ย
อ
ก็เลย
ืม
ค่อยๆเปลี่ยนจากความไม่มั่นใจความขี้อายเป็นเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเลยครับ
อืมแต่ซีรีส์เรื่องแรกก็คือรักออกเดิน
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นซีรีส์วายเป็นอะไรใหม่ๆในยุคนั้นเหมือนกันเนาะ
ใหม่ๆครับคือตอนแรกเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาว่าต้องเล่นซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าเป็นบทแบบนี้เลยอะไรเงี้ยครับก็มีพี่ภูมิกับเขาติดต่อมาว่าอยากให้ลองมา
อืม
casting ดูมาคุยกันดูหน่อยว่าเป็นคนแบบไหนชอบอะไรแค่นั้นผมก็ไปพร้อมเพื่อนอีกคนหนึ่งที่บังคับผมไป
อืม อืม
ก็ไปด้วยกันแล้วก็ได้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้นะแต่ยังไม่รู้ว่าโปรเจกต์อะไร
อืม
ทุกคนก็แค่มาเวิร์กช็อปการแสดงร่วมกันหลังจากนั้นก็ค่อยรู้ว่าโอเคมันจะมีซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้น
อืมอ่านบทสัมภาษณ์เก่าๆมาบอกว่าโดนบูลลี่ด้วย
ผมว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับการบูลลี่ขนาดนั้นแต่ว่าผมเรียนโรงเรียนชายล้วนเนาะมันก็อาจจะมีเพื่อนแซวบ้างว่าเฮ้ย
อืม อืม
ไปเล่นซีรีส์ชายรักชายแบบนี้นี่แบบเป็นหรือเปล่าเป็นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
เป็นหรือเปล่า อ่า
พอทำงานสักพักหนึ่งถ่ายจบแล้วอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันคือการแสดงแล้วก็เราไปทำงานอะเราไปทำ
อืม
สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
อืม
ซึ่ง มันก็ ผมก็รู้สึกว่าผมโตขึ้นผ่านการทำงานด้วยไปถึงโรงเรียนก็มีคนแซวบ้าง
อืม อ่า
เอ้ยทำไมไปเล่นอันนี้เนี่ย
อืม
เราก็มันคือการแสดงอะเพื่อนก็ลองไปดูก่อนไหมล่ะอะไรเงี้ย
อืมสุดท้ายมันก็เหมือนปลดล็อกในใจเราเหมือนกันที่ไม่เอาคำตัดสินคนอื่นมาทำให้เราแบบหมดโอกาสในการทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เรากลายเป็นแบบมีฐานแฟนคลับเยอะมากพีคห้างแตกก็เคยเป็นมาแล้วรู้สึกยังไงกับความสำเร็จณตอนนั้นน่ะ
<laughs> ครับ ตอนนั้นเหรอครับตอนนั้นด้วยความที่เรา อายุประมาณ16 17เนาะ
อืม
ก็อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้เห็นภาพ ใหญ่มากสำหรับผมที่ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเป็นนักแสดงหรือว่ามีคนรู้จักมากมายขนาดนี้มันก็เลยไม่ได้เกิดขึ้นจากความคาดหวังสักเท่าไหร่
อืม
วันหนึ่งอยู่ดีมีซีรีส์ให้ ครอบครัวได้ดูให้เพื่อนๆได้ดูแล้วมีพี่ๆแฟนคลับเขามารู้จักเรามากขึ้นพี่ๆเขามานั่งรอเราเวิร์กช็อปมาเจอเราที่งานซื้อของซื้อขนมมาให้ผมคิดกลับไปก็ยังคิดถึงคนเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นอยู่แล้วก็รู้สึก
อืม อืม
appreciate กับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแบบ
อืม
ผมก็ยังเป็นคนเดิมที่ treat ทุกคนเหมือนเดิมไม่ได้
อืม
ตัดขาดอะไรกับทุกคนแค่เราเหมือนแจ้งเกิดมาด้วยซีรีส์ Y ซีรีส์ Boy Love ใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็อยากจะไปลองการแสดงรูปแบบอื่นๆบ้างหรือบทบาทอื่นๆที่ผมว่าพี่ๆหลายๆคนก็อาจจะอยากเห็นเราในเวอร์ชันอื่นๆบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเลือกที่จะรับผลงานด้านอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยซึ่งคิดกลับไปผมว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไร
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าทุกการตัดสินใจของผมก็มันก็ทำให้เรามาถึงจุดนี้วันนี้อะไรเงี้ย
อืม
ผมอยากดูซีรีส์ที่ตัวเองเล่นแล้วผมรู้สึกภูมิใจกับมัน
อืม
ถามว่าเรื่องแรกผมดูผมก็ยังติด การแสดงของตัวเองที่เฮ้ย คิดย้อนกลับไปเราคงทำได้ดีกว่านี้นะวันนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ยังอยากพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ
อืมแต่ว่าเข้าวงการแรกๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะว่าที่บ้านอย่างคุณพ่อเองก็ไม่เห็นด้วยกับการเป็นนักแสดง
ก็อาจจะไม่ได้เชิงว่า
ขนาดนั้น
ไม่เห็นด้วยเลยอะไรเงี้ยครับคุณพ่อแค่อาจจะ
อืม
มีความกังวลบ้างว่าเฮ้ยเล่นซีรีส์เรื่องแรกเป็นแนวชายรักชายนะแล้ว
อืม
พีคยังไงพีคทำได้ไหมแต่ว่าเป็นคนขี้อายด้วยอะไรเงี้ยครับเขาไม่ได้มาพูดกับเราโดยตรงด้วยซ้ำก็อาจจะแบบแค่แบบถามปรึกษาแม่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าครอบครัวผมก็ผลักดันเต็มที่ครับแบบให้อิสระของเราอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าคุณแม่กับพี่สาวเนี่ยอาจจะมีความตื่นเต้นหน่อยที่
อืม อ่า อืม อืม อืมน้องเป็นดารา
เฮ้ยพีคแบบได้ลองทำสิ่งใหม่ๆดูบ้างเพราะปกติพีคขี้อายมากจริงพีคแบบ
อืมอืม อืม
ไม่คุยกับใครเลย
อืม
แล้วอาจจะเป็นสิ่งแรกที่ทำให้พีคปลดล็อกก็ได้อะไรเงี้ยครับทุกคืนก็เลยตื่นเต้นพอที่ฉายตอนแรกทั้งครอบครัวก็นั่งดูพร้อมๆกันคุณพ่อก็ยังนั่งแบบมีความสุขกันอยู่ทุกๆคน
อ ม อืม อืมแปลว่าคุณพ่อก็ยอมรับในสิ่งที่เราเลือกที่จะทำในสิ่งที่เป็นความชอบของเราจริงๆสนับสนุนเต็มที่
เต็มที่ครับเต็มที่ทุกคน
อืม
คือมันมีครั้งหนึ่งผมเคยไปไม่แน่ใจว่าแคสงานอะไรหลังจากผมแสดงให้เขาดูเสร็จเรียบร้อยเขาก็ถามผมมาคำหนึ่งว่า เฮ้ย พีคอยากจะเป็นแค่ ดาราเด็กหรือว่าอยากจะเป็นนักแสดงที่ดี
อืม อืม
โอ้โหหลังจากผมได้ยินคำนั้นผมรู้สึกว่า มันจุดประกายอะไรบางอย่างนะครับณตอนนั้นเราก็คิดว่าตั้งใจแสดงมากเลยอย่างเต็มที่
อืม
แต่ถามว่ามันดีได้กว่านี้ไหมมันดีได้กว่านี้อีกเยอะมาก
อืม
ฉะนั้นโอเคผมมีเป้าละผมอยากจะเป็นที่ยอมรับด้านการแสดงละอยาก
อืม
จะทำให้ทุกๆคนที่ดูผลงานเราเนี่ยเขา ยอมรับในการแสดงของเราไม่ใช่แค่ว่าเพราะว่ารู้จักพีคจากเรื่องแรกเนี่ยจากรักออกเดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่8-9 ปีในวงการที่ผ่านมา
ครับ
เห็นเราแบบตั้งใจแสดงมากๆหลายๆผลงานพี่ก็เห็นแบบแสดงดีมากๆแต่แบบ
ครับ
บางทีมันอาจจะยังไม่สำเร็จอย่างที่ใจเราตั้งใจเอาไว้อะไรเงี้ยณตอนนั้นอะมันท้อไหมจ๊ะณตอนนั้นมี moment อย่างนี้ไหม
ผมว่าไอ้คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็อาจจะปัจเจกประมาณหนึ่งโอเคผมรู้สึกว่าผมสำเร็จในความตั้งใจของผมแต่ว่า
อ่า
โอเคไอ้เรื่องกระแส ชื่อเสียงเงินทองมันเป็นสิ่งที่มาที่หลังนะครับ
อืมเป็นปัจจัยภายนอก
ซึ่งผมก็ยอมรับว่าผลงานบางชิ้นที่ผมตั้งใจมาก อาจจะไม่ได้มีคนดูมากขนาดนั้นก็ได้คนดูก็เป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญมากๆ
อืม
กับอาชีพนักแสดงเลยด้วยซ้ำ
อ
ต่อให้เราเล่นที่ให้ดียังไงถ้าไม่มีคนดูเขาก็ไม่เห็นการแสดงของเราอยู่ดีอะไรเงี้ย
ืม อืมแปลว่า8-9 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีช่วงน้อยว่าแบบเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย passion เรายังมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ผมว่ามันก็อาจจะมีช่วง burnout บ้างนะครับเฮ้ยหรือว่าเราจะลองไปทำอย่างอื่นบ้างเพราะว่า เราเริ่มทำงานตั้งแต่เรายังเรียนไม่จบเนอะ
อืม
แบบยังไม่เคยได้มีโอกาสลองไปทำอย่างอื่นเลยเรียนวิศวะมาก็ยังไม่ได้ลองทำ
อืม
ธุรกิจลองทำดูไหมก็ได้มีโอกาสลองทำบ้าง
อืม
ซึ่งในขณะนั้นมันก็ยังมีการงานแสดงติดต่อเข้ามาเรื่อยๆผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆท่านที
อืม่
ก็ยังนึกถึงเราอยู่ตลอดแล้วก็
อืม
ผมก็มีงานแสดงอยู่ทุกๆปีครับมันก็ยังไม่ได้หายไปไหนไม่มีปีไหนที่ผมไม่ได้ทำโควิดผมยังทำงานเลยแต่ว่าแค่คุณอาจจะไม่ได้ดูเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างที่บอกช่องทางแพลตฟอร์มมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นไม่ได้เจอหน้ากันอะไรแบบนั้นเนาะอย่างพอทำงานมา8-9
ใช่ครับใช่
ปีในวงการเนาะแล้วยังมี passion ขนาดนี้อยากรู้ว่าเป้าหมายของการเป็นนักแสดงของน้องพีคณวันนี้มันคืออะไรเอ่ย
ณตอนนี้ก็คงอยากจะมีผลงานที่ดีที่ทำให้ทุกๆคนในวงกว้างอะ แบบ รู้จักพีคแล้วก็อยากให้ทุกคนยอมรับในการแสดงของเรา
อืม
ผมว่าทุกคนก็คงอยากได้รางวัลอยากได้รางวัลทางการแสดง
หน้าตาล่าสักอัน
อะไรแบบนั้น
อืม
เป็นรางวัลที่อาจจะทำให้ต่อเติม passion ของเราไปได้อีกอะไรครับแล้วก็ผมว่าในวงการนี้มันก็คงมีอีกหลายอย่างที่น่าทำอย่างเช่นโชว์คอนเสิร์ตร้องเพลงทำเพลงบ้าง
อืม อืม อืม
หรือว่าเล่นหนังได้คลุกคลีกับคนที่ชอบผลงานศิลปะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
โอเคถามว่า passion ผมคืออะไรมันก็คงเป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีรวมถึงละครเวทีด้วย
อืม อืม
มันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ นักแสดงหลายๆท่านก็สนใจแล้วก็ชอบ
อืมถ้ามีโอกาสคงได้เห็นกันเนาะหลากหลายแต่ก่อนหน้านี้เห็นว่าชอบเป็นนักแสดงอิสระมาก
ครับผม ครับ
แต่อะไรทำให้เราแบบยอมใจอ่อนตกลงปรงใจเซ็นสัญญากับช่องวันเลย
อ๋อ ก่อนหน้านี้คือผมก็ไม่ได้ขึ้นตรงกับช่องไหนหรือว่าต้องเล่นของที่ไหนที่เดียวอะไรครับ
อืม อืม
มันเลยเกิดความหลากหลายมากก็เลยคิดว่า เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการ
มีบ้านเงี้ยเหรอ
มา แบบลงหลักปักฐานสักที่ไหนที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับช่วงปลายปีที่แล้วผมมีโอกาสเล่นละครเวทีเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเหมือนทางทีมรัชดาลัยเนี่ยเขามีโอกาสได้มาดู
อืม
เขาก็เลยชวนผมไปออดิชั่น
อืม
ที่รัชดาลัย ก็มีโอกาสได้เจอพี่บอยแล้วก็ผู้ช่วยของพี่บอยครับ
อ่า อืม
เขาก็มาชวนว่าเอ้ยอยากจะมาอยู่ช่องวันไหมอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ ลองเข้ามาคุยดู
อืม
พอมาคุยกับพี่บอย พี่หนุ่ยแล้วก็พี่ๆหลายๆคนนะครับ
อืม
เขาก็มี vision ในการทำงานที่ผมคิดว่าตรงกับผม
อืม
แบบหลงใหลในผลงานศิลปะเหมือนกันแล้วก็ชอบงาน craft
งานคราฟต์อืม
ชอบผลงานที่ดี หรือว่านี่จะเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตและที่
อืม
เราอาจจะได้มาอยู่ในบ้านหลังใหม่แล้วก็
อืม
เปลี่ยนรูปแบบการทำงานบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นในระหว่างที่กำลังคุยเรื่องสัญญากันก็มีละครเรื่องสลักรักในแสงจันทร์
อืม
พอดีเขาก็มีมาให้ออดิชั่น
อืม อ่า
ผมก็มาออดิชั่นในฐานะเด็กนอกช่องวันนะ
โอ้โหณตอนนั้นอืม
ยังไม่ได้เซ็นใช่ครับ จนได้ละครก็โอเคต้องเซ็นแล้วแหละก็เลยเซ็นแล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นครอบครัวเดียวกับช่องวันอะไรเงี้ย
อืม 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 ยังหวนกลับมารับละครวายแนว
ใช่ใช่ใช่
Boy Love ในรอบ 8-9 ปีอีกอะไรบทบาทอะไรของละครเรื่องนี้ทำให้เราตัดสินใจไปออดิชั่นจ้ะนะตอนนั้น
ก็คือที่จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มี plan ที่จะกลับมาเล่น Boy Love อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับคือแค่อาจจะยังไม่ได้เจอบทบาทที่ถูกใจมากอะไรครับ
อืม อืม
แต่ว่าพอละครเรื่องสลักรักในแสงจันทร์เนี่ยติดต่อมา
อืม
ผมก็ได้อ่านแค่ character ตัวละครเนาะแล้วก็บทนิดๆหน่อยๆอย่างแรกคือรู้สึกอินกับ character ของเจ้าแสนแก้วที่ผมได้รับมันมีความเป็นพีคเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่ากลิ่นอายของละครเนี่ยมันดูโรแมนติกจังเลย
อ่า
มันดูแบบน่าเล่นนะก็เลยลองไปออดิชั่นดูก็โอเคนี่อะไรครับก็เลยลองไปออดิชั่นดู
อืม อืม
สุดท้ายก็ได้รับบทนี้
ได้มา อืมอย่างตัวเจ้าแสนแก้วเราจะเห็นทั้งในมุมดราม่ามากๆเนาะที่เราเห็นแล้วก็ยังมีมุมน่ารักโรแมนติกใดๆอยากรู้ว่าตอนที่เราได้
ครับ
character เนี้ยมาจากเราตีความตัวละครเจ้าแสงแก้วออกมาเป็นแบบไหน
ลึกๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่ เปราะบางนะครับแล้วก็เป็นคนที่
อืม
sensitive มากแต่ว่าด้วยยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าตระกูลหรือครอบครัวเองก็ตามด้วยความที่เราเป็นเจ้าเราก็มี
อ่า
look ที่อาจจะไม่เปิดเผยความอ่อนแอให้ใครเห็นได้ง่ายขนาดนั้นมันเลยมีหลาย
อืม
layer มากๆในการเล่น มันค่อนข้างจะขมมาก
อ่า
ค่อนข้างจะแบบดราม่ามากอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันเล่นได้ ลึกลึกดีจังเลยมันเล่นได้หลายๆแบบมากๆเลยครับ
อืม อื ม
เหมือนถ้าใครได้ดูอ่ะจะเห็น แสนแก้วตอนเด็กเนี่ยเขาเป็นคนอีกแบบหนึ่งเลยเป็นคนที่แบบมีความสดใส สวยงามมากโลกใบนี้แบบมีความสุขจังอะไรครับ
อืม สวยงามสำคัญสำหรับเขาอืม
แต่พอผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตมามันเลยทำให้เขาไม่ได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่
อืม
จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ทำไมเจ้าพ่อต้องบังคับกันด้วย เจ้าพ่อเห็นแก่ตัว
แกยังกล้าพูดเรื่องความสุขส่วนตัวอีกเหรอ
ตอนทำการบ้านเนี่ยผมก็ลองดูว่าถ้าผมเป็นแสนแก้วเนี่ยผมจะมีมุมมองต่อสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างมีมุมมองต่อเจ้าพ่อที่เขาอาจจะขัดแย้งกับเรา
อืม อืม
ยังไงแล้วเจ้าแสนแก้วเป็นคนที่รักครอบครัว
เนี่ยอันเนี้ย
เราก็ยังรักพ่ออยู่
อืม
เรายังรักพ่ออยู่ถามว่าเราโกรธพ่อไหมเราไม่ได้อยากจะโกรธพ่อด้วยซ้ำเรารู้สึกผิดกับตัวเองด้วยซ้ำกลายเป็นว่าผมเข้าใจทุกการกระทำของเขาละ
อืม เออ
ผมสร้างสตอรี่เบื้องหลังมาก่อนหน้าที่เจ้าแม่จะเสียไปเนี่ย เราได้ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างเวลาเราคิดถึงเขาเราคิดถึงเรื่องไหนก่อนหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
มันเลยทำให้ตอนไปถ่ายทำจริงๆอ่ะมันเห็นภาพมากขึ้นแล้วก็
อืม
มันก็ความรู้สึกมันก็อาจจะได้มาได้ง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมนี่ไงเคล็ดลับของการเล่นดราม่าได้ดีของเรา
ครับ <laughs> ก็อาจจะใช่แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
อืมอืม อืม
ไม่ได้ง่ายกับการแสดงเลยมันก็เป็นความท้าทายที่
อืม
ท้าทายมาก เพราะว่า โอเคนอกจาก layer ของตัวละครที่เราต้องเล่นแล้ว
อืม
บทหรือว่า situation ต่างๆของเรื่องนี้ มันค่อนข้างจะดราม่ามากอย่างที่ทุกคนรู้เนาะแต่ว่ามันไม่ได้ดราม่าแบบแค่ดราม่าแล้วก็หายไปแล้วก็ค่อยกลับมาดราม่าแต่นี่มันคือดราม่าที่ยังคงอยู่ตลอดทั้งเรื่อง
อืม อืม ขมตลอด
คือทุกคิวที่ผมไปถ่ายทำเนี่ยผมต้องเสียน้ำตา ทุกคิวอ่ะ
เออ
ไม่มีวันไหนที่ไม่ร้องไห้
อืม
ซึ่งแบบมันก็ค่อนข้างแบบบางทีมันเกินขีดจำกัดของเราในแต่ละวันไปด้วยซ้ำแบบ
อืม เออเออ
เพราะการเล่นดราม่ามันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แบบบางทีเล่นเสร็จอาจจะปวดหัวเลยเพราะว่าเราต้องโฮอารมณ์ตลอดทั้งซีนถูกไหมครับ
อืม อืม
แล้วบางทีซีนหนึ่งมันยาวมากเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
มันเลยแบบเหนื่อย
แต่นอกจาก part ดราม่าแล้วมี part โรแมนติกด้วย
<laughs> ครับ
กับน้องเพร์ล
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างได้ร่วมงานกันมันต้องละลายพฤติกรรมกันอะไรเยอะไหมจ๊ะก่อนจะออกมาเป็นเคมีที่ดีมากขนาดนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> อาจจะไม่ได้ต้องละลายพฤติกรรมอะไรกันมาก
อืม
แต่ว่า เรา เรียนรู้กันแล้วก็ทำความรู้จักกันผ่านการทำงานร่วมกันเนี่ยแหละเพราะว่าด้วยความที่มันต้องเล่นละครด้วยกันเนาะแล้ว
อืม อืม
ต้องเป็น character สองคนที่เรารักกันมาก
อืม
ฉะนั้นแล้วถ้าเราจะสื่อสารให้คนดูได้รู้สึกตามเนี่ยอย่างแรกคือเราต้องรักกันก่อนถูกไหมครับตัวจริงของเราเนี่ยแหละต้องรู้สึกสบายใจต่อกันและกันก่อน
อืม อืม
ซึ่งงั้นอย่างตัวผมแล้วกันผมรู้สึกว่าผมจริงใจต่อเพิร์ลมากผมจริงใจต่อเพื่อนร่วมงานของผมมากแล้วผมก็เป็นตัวเอง
อืม
ตอนที่อยู่กับเขา เขาก็เป็นตัวเองตอนที่อยู่กับผมพอมันมีความสบายใจเกิดขึ้นมันเลยเหมือน
อืม
กำแพงของแต่ละคน
ค่อยๆทลาย
มันแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำผมว่าเราโชคดีด้วยแหละว่าทั้งสองคนมี
อ่า
nature ที่คล้ายๆกัน
อืม
มีความสงบคล้ายๆกันหรือว่ามีความกวนคล้ายๆกัน มันเลย
มันทันกันอยู่ใช่ไหม
เข้าใจกันใช่ครับมันเลยทันกันผมว่ามันคงเป็นความเป็นตัวเองผมสามารถเป็นตัวเองแบบหลุดๆให้เขาดูได้เลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างเพร์ลเข้ามา support อารมณ์ทางการแสดงของพีคยังไงบ้างจ๊ะเวลาที่ต้องเล่นเป็นคู่รักกันเนาะเพราะฉากต่อไปหลังจากนี้ก็เห็นว่าเดี๋ยวจะต้องมีฉากใกล้ชิดโรแมนติกรักกันอะไรเงี้ยมันช่วยส่งอารมณ์ให้เราได้เยอะมากน้อยแค่ไหน
ครับ ดีเลยครับ เพิร์ลเป็นอีกคนหนึ่งที่เวลาแสดงเขาแสดงเป็นธรรมชาติมาก
อืม
แล้ว ก่อนที่จะถ่ายพวกซีนที่เรารักกันมากๆหรือว่า love scene อะไรเงี้ยครับเราก็จะมีเวลาแบบช่วงเปิดกล้องแรกๆในการเรียนรู้ตัวละครของแต่ละคนก่อนซึ่งเราก็เหมือนสนิทใจแล้วก็เชื่อใจกันทางการแสดงแล้ว
อืม
พอถึงตอนที่ต้องเข้าฉากกันจริงๆต้องรักกันจริงๆอะไรเงี้ยบางทีแค่มองตาก็พอจะรู้ว่าอีกคนหนึ่งรู้สึกอะไรการเล่นมันเลย
เป็นธรรมชาติ
ครับ <laughs> เป็นธรรมชาติครับก็ต้องขอบคุณพี่ปุ้ย
<laughs> อืมอืม
แล้วก็พี่ๆทีมงานด้วยที่แบบเขาก็โอเคตรงไหนเหลือตรงไหนขาดก็เขาก็บอก
อืม อ
เขาก็
ืม
คอยกล่าวให้มันกลมมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างการแสดงครั้งนี้เนาะรู้ว่าน้องพีคทุ่มเทเต็มที่ทุกคนทุ่มเทเต็มที่เราล่ะอยากให้มันประสบความสำเร็จยังไงโดยเฉพาะเราอยากให้คนจดจำการแสดงครั้งนี้ของน้องพีคยังไงจ๊ะ
ละครเรื่องนี้เนี่ยสลักรักในแสงจันทร์เป็นโปรเจกต์ที่ สำคัญกับผมมาก มันเหมือนเป็น อีกก้าวหนึ่ง
อืม
ของการเติบโตของผมในฐานะนักแสดงคนหนึ่งละครเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ทำให้ผมแบบ ได้เรียนรู้จากพี่ๆหลายๆท่านที่เขามีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็
อืม
เขาแบบใจดีมากๆในการสอนเราอะไรครับหรือว่าเราแค่
อืม
นั่งศึกษาจากเขาก็ได้หลังจากผมเล่นเรื่องนี้เสร็จผมก็รู้สึกว่าผมได้รับอะไรหลายอย่าง แล้วก็ อันนี้มันคือเต็มที่ที่สุดละที่เราทำได้ณวันนั้น
อืม
ก็คาดหวังครับคาดหวังว่าผู้ชมทุกๆคนหรือว่า พี่ๆแฟนคลับทุกคนทั้งแฟนคลับที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกตั้งแต่เรื่องแรกหรือว่าเพิ่งจะมาติดตามกันหรือว่าเพิ่งรู้จักเราเพราะว่าละครเรื่องนี้เลยก็ตามคืออยากให้เขารู้สึก
อืม
enjoy แล้วก็
อืม
รู้สึกสนุกแล้วก็รักละครเรื่องนี้เหมือนกับเรา
อืม
อยากให้ ทุกๆคนได้ มาดูผลงานที่ดีของช่องวัน
อืม
แบบแล้วก็ มาเจอเราบ่อยๆอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนการเติบโตของเราด้วยแล้วก็
อืม อืม
เราจะได้เจอผู้คนใหม่ๆในชีวิตได้
อืม
มีความทรงจำ ใหม่ๆความทรงจำดีๆเกิดขึ้นใหม่ๆผ่านการเติบโตในวันนี้อะไรเงี้ย
อืมก็เหมือนละครเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนสะพานที่ทำให้แบบแฟนคลับได้เห็นพีคในอีกมุมหนึ่งที่พัฒนามากขึ้นกว่า จากแต่ก่อนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็เป็นบทบาทที่โตขึ้นแน่นอนหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นพีคในรักออกเดินเนาะซึ่งตอนนั้นแบบ17 16 17ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยตอนนี้เปลี่ยนบทบาทเป็นเจ้าไปแล้ว
อืม อ่าสายๆเออ อืมเป็นเจ้าซะละ <laughs> อืม
ก็ มีความแตกต่างแน่นอนแล้วผมก็คิดว่าสมมุติว่าคนไม่ได้ดูผลงานผมมาเลย
อืม
แล้วดูแต่เรื่องแรกแล้วกลับมาดูเรื่องนี้ มันคงต่างกันมาก
อืม
มันคงต่างกันมากแต่ก็ยังเป็นพีคคนเดิมนี่แหละแต่เป็นพีคที่โตขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม น้องพีคในวัย25
ครับ
มีมุมมองความรักยังไงเอ่ย
มุมมองความรักเหรอครับ
อืม
ผมว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความรักมัน ขับเคลื่อนชีวิตเหมือนกัน
อืม
ผมเป็นคนที่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความรักผมว่าความรักมัน ไม่ผิดนะ มันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเราก็ให้กันอยู่ทุกวันครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เขาก็ให้ผมกลับมา
อืม
มันเป็นการรับส่งแบบที่จริงไม่ต้องพูดกัน ก็รู้สึก
ก็เข้าใจ
ถ้าความรักมันเป็นสิ่งที่ดีขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่โอบกอดมันไว้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมอยากจะมอบความรักให้ทุกๆคนที่เจอเลยด้วยซ้ำแบบอย่างน้อยก็คือความห่วงใยหรือว่า
อืม อืม
ความหวังดีอะไรก็ได้อย่าง
อืม
แบบทุกๆคนเลยครับคนแปลกหน้าหรือใครก็ตามก็แค่ขอให้เขามีชีวิตที่ดี
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นความรักในแบบของพีคมั้ง
อืม
ฉะนั้นผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตผ่านความรักนะ
อืมแล้วถ้าอยากรู้ว่าคนที่จะเอาชนะใจหรืออยู่ข้างเราได้นะตอนนี้ล่ะอ่ะมีประสบการณ์ชีวิตขนาดนี้
นั่นแหละ ครับ <laughs>
ในวัย25นี้อย่างนี้ใครที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเห็นแบบนี้เราแพ้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
แพ้จังเลยเหรอ
อืม
อืม ผมชอบคนจริงใจนะ
อืม
ผมชอบคนที่เป็นตัวของตัวเองโอเคอย่างแรกคือเขาเป็นตัวของตัวเอง
อืม
อย่างที่สองคือผมอะสามารถเป็นตัวของตัวเองตอนอยู่กับเขาได้
อืม
เออชอบคนพูดเพราะ
พูดเพราะ
<laughs> ชอบคนพูดเพราะใช่ครับ
อืม
นั่นแหละขอแค่คนจริงใจแล้วก็
อืม
เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
อืม
ที่ เป็นคนของตัวเอง
อืมแต่พี่ว่าอีกหนึ่งความรักที่น่าประทับใจมากก็คือแฟนคลับของเราที่อยู่กันมาตั้งแต่
นั่นแหละ ครับ
day one จนถึงตอนนี้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่มีแฟนคลับแบบ support มาเหนียวแน่นยาวนานขนาดนี้
ดีใจนะ
อืม
พูดแล้วก็ รู้สึกซึ้งอ่ะ <laughs> ผมว่าเขาเหล่านั้นแหละเขาคือคนที่ ถ้าไม่มีพวกเขาผม คงจะถอดใจไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แบบ คือบางทีการทำงานในวงการบันเทิงมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราสามารถอยู่กับมันได้ด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ยและการมีพี่ๆแฟนคลับคอย
อืม อืม
support เรายังคอยนึกถึงเรา อยู่ตลอดหรือว่าไม่ว่าเราจะมีผลงานอะไรเล็กหรือใหญ่หรือผลงานอะไรก็ตามเขาก็ยังพยายามจะมา support เราวันที่ไม่ว่างก็อาจจะพยายามลางานมาหาเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นอะไรที่น่ารักมากซึ่งทุกครั้งที่ผมเจอทุกๆคนเนี่ยผมรู้สึกขอบคุณมาก
อืม อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนได้รับสิ่งนั้นอันนี้ผมว่ามันคือความรักรูปแบบหนึ่งเลยแหละที่
อืม
ผมสามารถเป็นตัวเองให้แฟนคลับของผมได้เห็น ผมสามารถเล่นตลกให้เขาดูได้ผมสามารถ
อืม อืม
กวนเขาได้
อืม
มีหลายๆครั้งมากๆที่แบบ ผมมีผลงานอะไรบางอย่างเหมือนผมเล่นละครเวทีอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทุกคนมาให้กำลังใจแล้ว แค่มองหน้ากันผมก็จะร้องไห้แล้วเพราะว่า
อืม
เหมือนแบบโอเคนี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเรานะ
อืม
ขอบคุณที่ show up ในวันสำคัญวันนี้
อืม
แล้วก็ละครเรื่องนี้สลักรักในแสงจันทร์เนี่ยมันก็เป็นอีกการเติบโตใช่ไหมครับพี่ๆทุกคนเขาก็ยังมาให้กำลังใจผมในวันสำคัญของผมเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าดีใจมากที่เราได้รู้จักกันแล้วก็ดีใจมากที่เราได้มาเจอกันเราได้มา มีความทรงจำที่ดีร่วมกันผมไม่รู้ว่าวันหนึ่ง
อืม
หรือวันไหนเราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าเราจะไม่ลืมมัน
อืม
นั่นแหละ ก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่ยัง support กันอยู่แล้วก็ผมก็จะทำให้ทุกๆคนมีความสุข แล้วก็ดีใจที่ได้รักผม
อืม อืมมันก็รู้สึกอุ่นใจเนาะเหมือนกับว่าเราเลือกไปทางไหนมันก็ยังมีคนคอย support ความฝันของเรามันเหมือนทางที่เราเดินมันไม่ได้เดินคนเดียวน่ะ
ใช่ครับ
ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นเหมือนอีกของขวัญให้เขาไป
ใช่ครับก็อยากจะฝากพี่ๆทุกๆคนนะครับ ติดตามละครเรื่องใหม่ของพีคด้วยนะครับสลักรักในแสงจันทร์นะครับหวังว่าทุกๆคนจะได้ enjoy กับเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็ได้เห็นเคมีใหม่ๆของเพิร์ลแล้วก็พีค แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็ ไว้มาเจอกันครับก็ฝากละครด้วยครับทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.นะครับทางช่องวัน31ครับ